สวัสดีนะครับ อ่ะมาถึงก็ ไม่รีรอนะครับ วันนี้อยู่กับเอกหัวม่วง <laughs> โอ้โห คู่ปราบตีตะขาบนะครับท่านผู้ชม แอล สามหกศูนย์แปด หอมเทอร์โบนะครับท่านผู้ชม เอ้ย จบอีกแล้วเอ้ย ดับ อ้าวยังติดนึกว่าจะไปซะแล้ว <laughs> เอา นี่ นี่ <laughs> เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว เอ้ย ยังอยู่ยังอยู่นะครับ <laughs> เอ้ยล้อหลังไม่ได้แตะพื้นเลยนะครับท่านผู้ชม เออ นี่ มีดิฟด้วยนะครับ จมมาแล้ว โอ้โห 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 เฮ้ยเอาอีกเอาอีก เฮ้ยติดแล้ว ไปติดนะครับยังไปได้อยู่ นี่ โอ้โหแรงมากนะครับ เอกหัวม่วง โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันจะมีเป็นหลุมๆนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าน่าจะโลมทั้งแปลงนะครับ มีหลายบ่อนที่รถเกี่ยวติด ข้างหน้าบิ่งนู้นก็มีรถเกี่ยวติดนะครับ อาจจะลุยไม่ได้หมดนะครับท่านผู้ชม อย่างนี้ต้องให้ถึงมือตีนตะขาบนะครับ ถ้าตีนตะขาบมานี่ ผมว่าลุยได้หมดแหละแต่ว่านานี่อาจจะโลมไปเรื่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มาดูหลุมข้างหน้าอีก ดินเหนียวมากนะครับ เริ่มละเริ่มละ ตกหลุมแล้วโอ้ โอ้โห โอ้โหมาอีกแล้ว ไอ้ โอ้ ลงไปข้างนึงนะครับ เป๋เป๋เป๋ ล้อเหล็กคู่นี้ขายนะครับท่านผู้ชม สนใจจะหาไปสันได้นะครับ เก้าพัน บาท เขาจะไปต่อใหม่นะครับ ไอ้โหติดเทอร์โบมาในแรงมากนะครับ เออยกอีกแล้วโอ้โหยกทั้งบิ่งเลยนะครับนี่โอ้เขายกล้อเลี้ยว เออ ไอ้ มาเลยมาเลย โอ้เสียงสะใจจริงๆนะครับ ไม่ดังมากนะครับ ไปมาแล้ว มีหลุมนู้นอาจจะไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวติดนะครับ โอ้อย่างคล่องนะครับ ไม่มีติดแล้วแหละ ยกอีกแล้วนี่ <laughs> มองเหมือนตลกแต่ว่าตามจริงไม่ตลกเลยนะครับ คนปั่นน่ะหน้าตาเคร่งเครียดมาก ถ้าไปล้อ ล้อยางอย่างเดียวหมดสิทธิ์ ติดแน่นอนมีใบพายก็ไม่รอดนะครับ ต้องเจอล้อเหล็กอย่างคันนี้นะครับ ถึงจะเอาอยู่ อย่าลืมนะครับล้อเหล็กสามหกใส่ได้สี่ศูนย์ใส่ได้นะครับ เก้าพัน บาท เข้ามาเอาได้เลยนะครับ ไปติดอีกไหม อ๋อจมไปแล้วฝั่งหนึ่ง เอ้ยโหไม่ตรงรอยเลยนะครับ ไม่ติดแล้วแหละ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ